สวัสดีครับ FC ไลอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ หยุดไปสัก 2-3 วัน นะครับ ก็เมื่อวันเสาร์ก็พอดี วันเกิดของคุณแม่ นะครับ น้องๆพี่ๆเขาก็จัดงานวันเกิดให้แม่ นะครับ เราก็ไปรวมชุมกัน นะครับ ไปอวยพรวันเกิดให้แม่ นะครับ แล้วก็เลยไปต่อด้วยการเลือกตั้งอบต.นะครับ ที่บ้านที่สุพรรณ ก็เพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมา กลับไปก็เน็ตอะไรก็ไม่ค่อยมี นะครับ กระท่อนกระแท่นขากลับมานะครับ น้องเขยเขาก็ขับรถแม่ก็มาด้วย น้องสาวหลาน ก็ บอกกับหลานบอกว่า มีเน็ตเปล่าถามหลานให้แชร์เน็ตให้ลุงหน่อย นะครับแชร์เน็ตให้ลุงหน่อย หลานมันก็แชร์เน็ตให้นะครับแชร์เน็ตให้ผมก็เปิดดู คลิปของน้องไลอัน นะครับ คลิปของน้องไลอัน แม่ผมได้ยินเสียง เขาบอกว่าอ้าวนั่นไลอันเหรอ ผมก็บอก ผมกำลังติดตามน้องไลอันอยู่ น้องสาวเขาบอกว่า ทำไมไม่ถามแม่ล่ะนะครับ ทำไมไม่ถามแม่ล่ะ พี่ก็ถามแม่สิถามแม่ดิว่าตั้งแต่ตอนไหนยังไง นะครับแม่เขารู้หมดเพราะแม่เขาติดตาม นะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าแม่ผมติดตามน้องไลอันมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่า หลานกลับมาจากโรงเรียน นะครับตอนเย็นก็เปิดให้แม่ดูทุกวันนะครับทุกวันเพราะว่า โทรทัศน์มันต่อเข้าเน็ตไอ้เข้าไอ้นั่นได้นะครับ หลานมาเขาก็ มาเปิดให้แม่ดูแม่เขาก็ดูทุกวันเราไม่รู้เลยว่าแม่เราอะ ติดตามน้องไลอันเพิ่งรู้บนรถนี่แหละว่า ว่าแม่เขาชอบน้องไลอันเขาเล่าเป็นฉากฉากเลยนะครับน้องสาวก็บอกโอ้ยหลานมายังไม่ทันอะไรไม่ทันนั่งเลย แม่เขาให้ไปเปิดโทรทัศน์ให้ดูแล้ว นะครับ เพราะโทรทัศน์มันต่อเข้ากับ YouTube ได้อะครับ ดูจอใหญ่แม่ผมใช้โทรศัพท์ไม่เป็นได้แต่รับสายวางสายแค่นั้นแหละ นะครับอ๋อผมก็เพิ่งรู้ว่าแม่ผมติดตามน้องไลอัน ก็นั่งมาคุยกันบนรถก็สนุกสนานเลยโอ้น้องเล่าดิน้องสาวกับหลานสาวนี่เล่าดิโอ้ผมหัวเราะเลยขนาด ไปไหนมาไหนกลับมานี่จะต้องเอาละไอ้หลานเปิดให้ดูแล้ว มันย้อนได้นะครับ ผมก็ว่า วันหลังก็จะได้ไปคุยกับแม่บ้างนะครับกลับไปคุยว่าไปไงแม่ มาติดตามตอนไหนยังไงนะครับ ติดตามได้เพราะอะไรนะครับตอนนั้นเราก็ไม่ได้ถามถึงเหตุผลการติดตามนะครับเพียงแต่คุยกันมันสนุกนะครับมันสนุกเวลาแม่กับน้องมันเล่าให้ฟังอะนะครับว่าหลานมาถึงที่โอวางกระเป๋านี่ต้องเปิดโทรทัศน์ให้ดูแล้ว นะครับ เราก็เพิ่งรู้ แล้วเขาก็คุยตอนนู้นตอนนี้นะครับ อย่างว่าเลย เวลาคุยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปถามว่าทำไมถึงว่ามาติดตามแต่เขาชมหน้าดูเลยว่าน้องไลอันเดี๋ยวหล่อ <laughs> ผมก็ไม่รู้ สมัยก่อนแม่ผมไอ้ ด้าน สอนรามน้ำเพชร นะครับสอนรามน้ำเพชรนี่ไปทุกที่แม่ผมสมัยก่อนตอนพ่อผมยังอยู่อ่ะ ทั้งซีดีทั้งอะไรซื้อดูทั้งไปเล่นที่ไหนติดตามถ่ายรูปคู่หรืออะไรดูโอ้ยแม่ผมนะครับน้องเขยน้องสาวผมพา ไปดูแม่ผมชอบลิเก ขนาดซีดีนะ บ้านผมเป็นแบบยกพื้นน่ะ เปิดโทรทัศน์ไอ ซีดีอ่ะของลิเกอ่ะ ชาวบ้านก็ชอบมานั่งใต้ถุนบ้านผมอ่ะโอ้ย 4-5 คนนี่ดูแต่ สอนรามนะครับสอนรามน้ำเพชรสมัยก่อนนี่โอ้ดูตั้งแต่เด็กๆนะครับแม่ผมอ่ะดูตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยแหละสอนรามน้ำเพชรอ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็มาติดตามน้องไลอันผมก็ไม่นึกว่าแม่ผมจะมาชอบน้องไลอัน เราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยนะครับ เวลาไปกลับบ้านทิ้งหรืออะไรทิ้งเราก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยว่า เขาชอบดูอะไรเพราะว่า น้องสาวก็ไปรับแม่มาอยู่กับเขานะครับไปอยู่มาอยู่กับน้องสาวนะครับน้องไอ้หลานก็มาต้องเปิดให้ดูทุกวัน นะครับทุกวันไม่เว้นเลยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนู้นคลิปนี้เดี๋ยวก็จบวันแหละแม่ผมเล่านะ เวลาจะทำนู่นทำนี่มั่งก็พอดีที่บ้านเขาทำขนมนะครับน้องสาวก็ทำขนมขาย แล้วเวลาทำขนมหรืออะไรมาแกะขนมหรืออะไรนี่ น้องเขยก็ต้องไปเปิดมาให้ดูนะตอนเช้า เปิดคลิปให้ดู ว่านี่ทำไปดูไปอะไรไปแล้วหัวเราะอยู่นั่นแหละคนเดียวก็หัวเราะ บางทีน้องสาวหัวเราะอะไร เออ น้องสาวก็ถามแม่ว่าหัวเราะอะไรอะฮะหัวเราะอยู่นั่นแหละชอบใจชอบใจแม่ก็ชอบใจโอ้โหเราไม่รู้เลยเรามาเพิ่งมาติดตามนะครับผมเพิ่งมาติดตามได้ไม่กี่เดือนนี้เองโอ้ยแม่ผมติดตามมาก่อนไม่รู้เลยว่าแม่เราก็มาชอบเหมือนกันไอเราก็ชอบเหมือนแม่เรานะครับผมก็ชอบเหมือนแม่ผมเพราะแม่ผมชอบมาก่อนอ๋อเดี๋ยววันหลังต้องไปคุยกันว่า มาติดตามต้องเอาเมื่อไหร่อะไรนะครับ ก็เราไม่ได้ถามเลยว่ามันติดตามอะไรแต่ชมน้องไลอันนี่ชมโอ้ใจบุญสุนทานคนแก่อะใช่ไหม เห็นน้องเขา มีใจกุศลผลบุญบริจาคนู่นบริจาคนี่โอ้ยยกมือท่วมหัวเลยแม่ผมอะนะครับยกมือท่วมหัวโอ้ยขอให้ลูกเจริญเจริญเถิดนะครับ เดี๋ยวก็ ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะครับ คนแก่บ้านนอกอย่างนี้แหละครับเห็นใครทำบุญก็ยกมือท่วมหัวเลย นะครับยกมือท่วมหัวตามที่น้องผมเล่าให้ฟังอ่ะ เวลาเขาให้ ช่วยเหลือใครอ่ะแม่ผมยกมือท่วมหัวโมทนาสาธุไปกับน้องไลอันด้วย นะครับอธิษฐานให้น้องเขาเจริญเจริญมันเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่รู้ว่าแม่ผมชอบนะครับน้องสาวว่าโอ้ย ติดตาเปียกตาแฉะเลยนะครับเวลาเห็นน้องก็ทำบุญทำทานอะไรนี่โอ้ยยกมือท่วมหัวโมทนาสาธุขอให้ครอบครัวน้องเจริญเจริญขอให้น้องเจริญเจริญขอให้น้องก็ทำความดีแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เพิ่งรู้วันนี้ก็ ทักทายแค่นี้นะก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ผมจะไปนะครับวัดเชิงเลน ที่สามพรานนครปฐมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปติดตามดูน้องนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ